สวัสดีค่ะ พิเศษใส่ใจคลิปนี้มาชวนคุณเผ็ดร้อนกับผัดฉ่า สมุนไพรเน้นๆ ทั้งใบมะกรูด พริกแดง พริกเหลือง พริกแดงจินดา พริกไทยสด และยังมีกระชายซอยเยอะๆ เน้นๆ ผัดผสมกับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เหนียวหนึบหนับ ตำพริกตำกระเทียมกันก่อนเลย ต่อด้วยเตรียมถั่วฝักยาว หั่นเฉียงๆนะคะ มันจะได้ดูน่ากินมากขึ้น จากนั้นเด็ดใบกระเพรารอไว้เลย ถึงคิวกระชายซอย ซื้อมาแบบนี้แหละค่ะ ง่ายดี หรือใครจะสะดวกซอยเองซื้อมาเป็นแง่งๆ แล้วก็ซอยให้เป็นเส้นๆนะคะ แต่อย่าลืมนำกระชายไปล้างเกลือนะคะ เพื่อลดความเผ็ดร้อน รวมถึงพริกต่างๆก็ซอยหั่นไว้ให้พร้อมเลยค่ะ มาที่เส้นบะหมี่กึ่งกันบ้างค่ะ ต้มพอสุก และนำมาสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ให้แห้ง ตั้งเตาผัดพริก ผัดกระเทียมกับน้ำมันร้อนๆ ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่คุณเตรียมไว้เลยค่ะ ถ้าใครใส่กุ้งด้วย เมื่อกุ้งเริ่มสุกแล้ว ตักออกพักไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นหัวกุ้งหลุดแน่นอนค่ะ ผัดถั่วฝักยาวต่อกันไปเลยค่ะ ใส่บะหมี่กึ่งที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โรยด้วยใบมะกรูดสักหน่อย ตามด้วยเครื่องเคียงผัดฉ่าสาดลงไปทุกสิ่ง ปรุงรสต่อเลยค่ะ เอารสชาติที่คุณชอบ เค็มนิดหวานหน่อย เผ็ดร้อนเบาๆ กับเครื่องสมุนไพร โรยท็อปปิ้งด้วยพริกไทยสดกันสักหน่อย ใบกระเพราตามไปด้วย แล้วก็อย่าลืมกุ้งนะคะที่เราพักเอาไว้ก็โรยหน้าซะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เผ็ดร้อนแซ่บถึงใจจัดเลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องพิเศษใส่ใจของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันเมนูหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ